ยกสุดท้ายครับ ของมวยคู่เฟอร์รารี่แฟร์แท็ก กับเทริตี้ ดิมิทรีคอฟ ตุนนะครับนักชก จากรัสเซียรู้สึกว่าจะโดนฟ้อง เรื่อง เรื่องมือไปยันยันแล้วครับนิ้วไป ต่อครับยกสุดท้ายยกสาม นักชกรัสเซียก็ตามเข้าไปนะครับ อ่าพยายาม เฮ้ยตวัดแข้ง จะติดการ์ด อืม อ่า อ่าโดนปลายหมัดครับครับลงไปเลยครับ กรรมการนับ โดนนับในยกสามนี่ก็แน่ตาม ยากแล้วครับถ้าเกิดว่าไม่ลุยเอาคืนให้ได้ โดยเร็วไว มีจังหวะจะเหมือนกับจะถอยครับแล้วโดนหมัดไปปลายไปหล่นลงไป กองเชียร์ก็ยังมีครับ จะทันไหมแม่ แม่รี่เข้าไปนะ แม่ เร่งเครื่องไม่ทันแล้วครับ ยกหนึ่งยกสองเล่นกันไปหน่อย อ่ะโดนนับครับก็ คงจะแพ้ไปครับ